เริ่มกันนะคะ โอเค คราวนี้เราจะค่อยๆนั่งลงนะคะ มาค่ะ ยืดเท้ามาด้านหน้านะคะ เดี๋ยวหันข้างให้ดู เวลานั่งใช่ไหมคะ ให้พยายามนั่งให้ได้ หลังตรงนะคะ หาซิดบนกระดูก เอาที่เอาไว้นั่งตรงนี้นะคะ แล้วขยับซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ สมมติถ้าใครนั่งเป็นอย่างนี้นะคะ เอามือดันไว้ก่อนนะคะ แล้วยืดให้ตึงแค่นี้ก็ได้นะคะโอเค เราจะหมุนข้อเท้ากันค่ะ หมุนข้อเท้า โอเค แล้วหมุนกลับค่ะ โอเค คราวนี้นะคะเราจะกอดเข่าของเราขึ้นมาหนึ่งข้างนะคะ หายใจเข้าไว้นะคะ โอเค ดึงไว้นะคะ แล้วยืดหลังขึ้น ถ้าสมมติถ้าใครทำได้นะคะ เอามือล็อกด้านใต้ขาของเราไว้นะคะ ให้ติดอกเลยนะคะ โอเค หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆงัดขาขึ้นมานะคะ ถ้าได้นะคะ แค่ไหนก็ได้นะคะ ยืดขาไว้1 2 3 4 แอนลง ไป ทีนะคะ หายใจเข้า1 2 3 4 แอนลง ไป up 1 2 3 4 คราวนี้จะ balance นะคะ ชูแขนขึ้นค่ะ หายใจ โอเค ค่อยๆวางขาลง เปลี่ยนข้างนะคะ กอดเข่าไว้ โอเค หายใจก่อน1 2 3 4 หายใจเข้ายืดขาขึ้น แค่ไหนก็ได้นะคะ แอนลง หายใจเข้า หายใจออก ดีค่ะ หายใจเข้าฮึบ แอนหายใจออก แล้วสุดท้ายนะคะ หายใจเข้ายืดไว้ โอเค ชูแขนขึ้นค่ะ1 2 3 4 แอนลง โอเคค่ะ ทีนี้ขาทำขา relax ไว้นะคะ มือแตะไว้ด้านข้าง หายใจเข้านะคะ แล้วสไลด์มือปืนนะคะงอขาก่อนก็ได้นะคะ ไปข้างหน้านะคะ โอเคอาจจะนับ4นะคะเตรียมตัว7 4จังหวะค้างไว้1 2 3 4 and ค้างไว้นะคะ เยี่ยมค่ะ and ดึงตัวกลับมาฮึบ โอเค ทีนี้เอาขาแตะไว้ด้านข้างค่ะ อันนี้รักษาตรง pelvis กระดูกสะโพกของเราให้เป็นหันหน้าตรงนะคะโอเคคราวนี้นะคะประสานมือไว้ค่ะผลักมือขึ้นหายใจเข้า1 2 3 4ผลักมือออก5 6 7อ้อมมือมาจับเท้าถ้าได้นะคะถ้าไม่ได้จับข้อเท้านะคะ หายใจไว้พยายามกดเข่าลงไปให้ถึงพื้นถ้าได้นะคะ1ลมหายใจ and up เปิดขึ้น อีกทีนะคะประสานมือผลักออกชืดยืดตัวขึ้น1 2ผลักมือออก and เอื้อมมือมาจับเท้าค่ะถ้าได้นะคะ หายใจเข้าหายใจหนึ่งที and หายใจออก แล้วเปิดมือขึ้นค่ะโอเค ยืดขาสองข้างนะคะเช็คเบาๆ อีกด้านหนึ่งค่ะเอาขามาแปะที่ขาตัวเองไว้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะหายใจเข้าผลักมือออก ยืดมือขึ้นถึงฟ้าเลยเปิดแขนออกนะคะเอื้อมมือมาจับเท้าค่ะถ้าได้นะคะถ้าไม่ได้จับเข่าอะไรไม่ได้นะคะ2 3 4 and เปิดออกนี่นะคะผลักมือออก1 2 3 4เปิดแขน แล้วอ้อมมาจับขาค่ะถ้าได้นะคะ1 2 3 4 and เปิดออกหายใจ มือจับด้านหลังดันไว้นะคะ and shake โอเค คราวนี้นะคะเราจะเริ่มนอนนะคะถ้าได้นะคะ อันนี้นะคะนั่งด้านข้างก่อนนะคะ โอเคแอมจะให้หายใจเหมือนเอาสะดือนะคะดันกระดูกสันหลังลงไปนะคะ curve ตัวลงมา แล้วหายใจเข้าจากศีรษะยืดขึ้นไปถึงเพดานเลย and หายใจออก เป่าปากเลยนะคะ หายใจเข้าดึงกระดูกศีรษะขึ้นไปถึงฟ้าเลย หลังตรงนะคะ สุดท้ายค่ะหายใจออก ไปค่ะหายใจเข้า โอเคคราวนี้นะคะเราจะสมมติว่าเราอ่ะอุ้มบอลลูนอยู่นะคะโอเคถ้าใครไม่ไหวให้เอามือจับพื้นเลยนะคะ โอเค option หนึ่งนะคะค่อยๆเอาตัวลงมาค่ะชืดชืดชืด ชืด ถ้าไม่ไหวเอามือดันพื้นไว้นะคะลงโอเคค่ะเราจะทำ sit up ของเราเบาๆนะคะถ้าเราจะยืดแล้วต้องมีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงด้วยนะคะหายใจเข้านะคะสวิงตัวขึ้นมาเหมือนเราเหยียบพื้นไว้นะคะ Get set go and up ขึ้นเอาแค่นี้พอนะคะหันข้างค่ะด้านข้างเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ อันนี้ option หนึ่งสำหรับทุกคนที่ทำได้นะคะ แล้วหายใจเข้า แล้วนอนลง อันนี้นะคะ ส่วน option 2นะคะ โอเค option 2ของคุณหมอคุณนาของเราคุณหมอสามารถประคองไปค่ะ ขวา ตรงกลาง ซ้าย ตรงกลาง ขวา ตรงกลาง ซ้าย ตรงกลางนะคะ โอเค คุณหมอจะรอคอยพวกเราในท่านี้นะคะ ส่วนคนอื่นทำพร้อมแอมนะคะ ไป 7 8 up ขึ้นมาค่ะ 1 2 3 4 ค่อยๆลง 7 เราทำ4เที่ยวพอค่ะ and up 1 ซ้าย ตรงกลาง and up and down relax นะคะ อีก2ทีไป up
ขวา ตึ๊ดหายใจ
and down ลงเที่ยวสุดท้าย and up ซ้าย up ตรงกลาง down โอเค นอนนะคะ ค่อยๆ ยกเข่าขึ้นมาค่ะ อันนี้กิริยาตั้งเข่าเฉยๆเลยค่ะ โอเค ค้างไว้แค่นี้ก็ไม่ง่ายแล้วค่ะทุกคน คราวนี้นะคะ เราจะลองค่อยๆยืดขาขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ แค่นี้นะคะ
ท่าได้นะคะ โอเค แล้วเราก็จะค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ
ชูแขนขึ้นค่ะ โอเค ทีนี้เราเอามือนะคะ เอื้อมมาหาขานะคะ แค่ไหนก็ได้เข่านะคะ 1
and 2 and 3 and 4 5 5 and 6 7 and 8 โอเค เลิกค่ะ เลิก โอเค คราวนี้นะคะ จะยืดตัวนะคะ ประสานมือไว้ หายใจเข้า ยืดตัว โอเค จากนั้นกางแขนออกนะคะ เราจะมายืดกระดูกสันหลังกันนะคะ งอเข่า พลิกเข่าไปด้านขวานะคะ หันหน้าไปทางซ้าย เรายืดค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8
จากนั้นนะคะ ใช้กล้ามเนื้อหลังนะคะ ดึงเอาสะดือกลับมานะคะ แล้วก็ดึงขากลับมาด้วยอึ๊บอันนี้ใช้กล้ามเนื้อท้องและหลังนะคะ โอเค เปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งค่ะ หันหน้าไปอีกทางนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอากล้ามเนื้อท้องดึงหลังกลับมาค่ะฮึบโอเค ได้แล้วนะคะ คราวนี้อีกทีนึงนะคะ เราจะผลักตัวไปด้านขวา แต่คราวนี้นะคะจะยืดขาด้วยใครที่ขาตึงนะคะยืดขาบนนะคะ แล้วใช้มือนะคะดึงขึ้นมาตามอัธยาศัยนะคะใครขาถึงแค่ไหนเอาเลยนะคะ โอเค หายใจ เข้าและออกอ่อนโยนแอนพลิกขากลับมา ตรงกลาง ไปด้านนึงค่ะ เหมือนเดิมนะคะยืดขาด้านบนให้ตึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โอเคใครปวดหลังนะคะให้ทำท่านี้ไว้นะคะเดินเยอะอะไรเงี้ยนะคะ โอเคแล้วก็ดึงขากลับมาค่ะ โอเค พักหายใจหน่อยยืดตัว โอเค จากนั้นนะคะเราจะเอามือประสานที่ท้ายทอยนะคะอันนี้นะคะแล้วงอขาอันนี้เป็นท่า Core muscle เกือบจะสุดท้ายด้านหน้าแล้วนะคะโอเคยกศีรษะขึ้นนิดนึงนี่นะคะแล้วเราจะบิดตัวค่ะบิดตัวหนึ่งเหมือนเรายืดขาถีบจักรยานนะคะแอนเปลี่ยนสองคราวนี้เร็วขึ้นขอ8ทีค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 and พอ วางไว้นะคะ โอเคคราวนี้ยืดตัวสุดท้ายค่ะ พลิกตัวค่ะค่อยดันตัวขึ้นนะคะอันนี้คุณหมอมาจอยเลยค่ะโอเค นั่งนะคะยืดหลังไว้ค่ะ ดึงศีรษะดึงตัวลงมายืดหลังไว้นะคะเหมือนใครดึงมือเราออกไปแล้วก็กดก้นเรายืดออกไปด้านนู้นนะคะจะเป็นการยืดกระดูกสันหลัง โอเคคราวนี้เหมือนเราคุกเข่าอันนี้นะคะ cat and cow นะคะ ขากว้างเท่าสะโพกนะคะน้ำหนักเก็บทิ้งลงมานี้นะคะดันขึ้นไปค่ะเราดันพื้นไว้นะคะหายใจเข้าแอนตัวทิ้งมือลงมานะคะ หายใจออกดันสะดือขึ้นไปหาเพดานนะคะโค้งตัว อีกทีนะคะหายใจเข้า
เงยหน้าขึ้น
หายใจออก อีกทีนะคะหายใจเข้า ไปค่ะหายใจออก คราวนี้นะคะเราจะให้ balance นะคะถ้าได้นะคะก็คือมือหนึ่งมือสองเข่าหนึ่งนะคะแล้วค่อยๆยืดขาไปนะคะถ้าได้ใครที่ไม่ยกขาก็ค้างไว้ท่านี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะลองยกขานะคะระวังหัวไหล่ดันขึ้นมาให้หลังแบนไว้นะคะแขม่วพุงยกขานะคะ up หนึ่งวางสองวาง
สาม
วาง
สี่
ห้า 6 7 8เก่งมากค่ะทุกคนเปลี่ยนข้างนะคะอีกด้านหนึ่งทำจัดท่าให้ดีก่อนขมับพุงพร้อมดึงน้ำหนักไว้ที่ท้องนะคะไปอัพ1วาง2วาง3 4 5 6 7 8เก่งมากค่ะโอเคคราวนี้ยืดหลังสักนิดนึงหายใจ โอเคคราวนี้นะคะจากเมื่อกี้แล้วนะคะคราวนี้เราจะดันนะคะตั้งเท้าไว้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนเหมือนเราเดินนะคะแล้วดันก้นขึ้นมาสู่ฟ้าเลยแล้วก็งอขานะคะขวา เหมือนยืดขาทีละข้างนะคะซ้าย งอขาทีละข้างแล้วยืดไว้เหมือนเราเดิน โอเคสมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะเราจะยืดตัวตรงๆเลยค่ะ พยายามกดส้นเท้าให้ถึงพื้นขาจะตึงมากเลยนะคะถ้าใครขาตึงนะคะ โอเคทีนี้เวลาจะลงนะคะหายใจมาที่นิดนึงค่อยๆงอเข่าลง โอเคดันตัวขึ้นนะคะหายใจเข้า โอเคหมุนข้อมือนิดนึงค่ะข้อมือ เอาละค่ะคราวนี้นะคะเราจะเป็นการยืดแขนนะคะ สามารถทำด้านข้างได้เหมือนเดิมเดี๋ยวทำด้านหน้าให้ดูนะคะเราก็จะนั่งเหมือนเดิมเลยแต่เราจะเอามือสอดเข้าไปนะคะ นะคะก็คือมือหนึ่งอยู่ด้านหน้าอีกมือหนึ่งหงายมือนะคะสอดไปด้านข้างค่อยๆใช้หนักตัวเรานะคะกดพื้นลงมานะคะ โอเค อันนี้นะคะ จะช่วยยืดช่วงไหล่นะคะ แอนค่อยๆดึงกลับ
อีกด้านนะคะมือหนึ่งอยู่ด้านหน้านะคะ
มือหนึ่งสอดมาด้านใต้นะคะสไลด์มือหงายไปเปิดไหล่ไว้1 2 3 4 5 6 7 8ค่อยๆดึงขึ้น เสร็จปุ๊บกลับมาหมุนไหล่หนึ่งทีค่ะ โอเคหมุนกลับนะคะ เอาละค่ะคราวนี้เราจะนั่งสบายๆนะคะของเราโอเค ตั้งขาขึ้นมานะคะถ้าใครเปิดท่า butterfly ได้นะคะค่อยๆเปิดขาออกอย่างนี้ก็ได้นะคะเราไปข้างหน้าได้นะคะหรือถ้าใครดึงเข้ามาใกล้ๆได้ก็ อันนี้นะคะ หายใจเข้าก่อนค่ะดึงกระดูกสันหลังให้ตึงนะคะ แล้วหายใจออกโค้งหลังลงมา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า โอเคแล้วค่อยๆหายใจออกโค้งลงมาให้ไกลที่สุดนะคะจะยื่นไปข้างหน้าก็ได้นะคะใครได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วค่อยๆดึงตัวขึ้นค่ะ โอเค เปิดขาด้านหนึ่งไปด้านข้างค่ะอย่างนี้นะคะ ให้ระวังสะโพกนะคะ สมมติว่าถ้ามันเป็นสะโพกยกอย่างนี้นะคะ ให้เราขยับขามาด้านหน้า เพื่อจะให้สะโพกเรากดลงตรงๆนะคะ ถ้าได้นะคะ ส่วนใครที่สะโพกเปิดได้แล้ว เอามาด้านข้างตามสบายเลยค่ะ โอเค อันนี้จะหายใจเข้าและยืดช่วงโคโค่ของเรานะคะไปแอนยืด 1 2 3แอนหายใจเข้า เปิดออก นะคะไปเอื้อมมือมาค่ะ แอนเปิด โอเคคราวนี้นะคะ ตั้งเท้าไว้นะคะ เท้าชี้ขึ้นฟ้าเลยนะคะ เราจะเอื้อมมือนะคะ ไปจับเท้าของเราค่ะ โอเค สังเกตว่าถ้าใครทำได้นะคะ กดหัวเข่าลงนะคะ ส้นเท้าจะลอยขึ้นมานิดนึงขาจะตึงมากเลยนะคะ ถ้าใครสามารถก้มลงไปสู่หัวเข่าได้เอาเลยนะคะ โอเค จากนั้นค่อยๆดึงมา โอเค เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค นั่งเหมือนเดิม เช็คสะโพกสองข้างกดลงที่พื้นแล้วนะคะ หัวเข่าตั้งชี้ขึ้นฟ้าหายใจเข้า ไปค่ะ แอนค่อยๆยืดมาด้านข้าง แอนเปิดตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้า นะคะ ค่อยๆลง เปิด โอเค ตั้งเท้าขึ้นนะคะ จับเท้าของเราไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 กดเข่าลงนะคะ ดึงเท้าไว้ โอเค และกลับมาตรงกลางค่ะ เก็บขาเข้ามาเช็คด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ คราวนี้เราจะค่อยๆขยับเปิดขานะคะ โอเค เอาแค่ไหนก็ได้นะคะ แค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วนั่งเฉยๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกไปก็ได้นะคะ คราวนี้เราจะค่อยๆยืดตัวไปข้างหน้านะคะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูนะคะ สมมุติเวลาที่เรายืดตัวไปด้านหน้านะคะ เราจะไม่ไปอย่างนี้นะคะ สมมติได้แค่นี้แต่ว่าหลังตรงๆก็เอาแค่นี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้นะคะ สมมติใครที่ได้แล้วก็เอื้อมไปตามอัธยาศัยเลยนะคะ โอเค ค่อยๆดึงตัวกลับ เก็บขามาค่ะ ค่อยๆเช็คขา โอเค ทุกคนยังไหวอยู่นะคะ เก่งมากค่ะ คราวนี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ที่จะทำเป็น sequence ต่อกันนะคะจะมีเปิดด้านข้างนะคะมาด้านข้าง อันนี้แล้วใส่มือไปด้านหน้าเอาเท่านี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดตัว โอเคอีกทีนะคะไป ค่ะ ใส่มาด้านหน้า แล้วผ่านเอาให้ผ่านนะคะ7 8ไปค่ะ เหวี่ยงมาค่ะ
เปิด
โอเคเสร็จแล้วนะคะเวลาเก็บขานะคะเอามือประคองมาก็ได้ค่ะ แล้วใช้ขานี้นะคะ